ทางสะดวกละแดก ว่างตั้งนานไม่แดกแดกตอนครูอยู่เอาไหมเพื่อน
เฮ้ยแบ่งกูมั้งดิอีนี่ได้ยินเสียงแปลกๆไม่มีอะไรอีนี่เขียนต่อเขียนไหมเพื่อนแม่กูทำมาให้เนี่ย ไม่กินนะกูจะกินแล้วโอ้โหไปเยี่ยวมาลืมล้างมือไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีนี่เขียนต่อก็ได้
เร่เข้ามาจะต้มยำไก่ชามละ20จ้า เนียนกริบนี่แล้วไป
ดีมากเลยบังวันหลังมาขายข้างในห้องใหม่นะบังนะรายได้ดีสิมึง กูบอกแล้วว่ามันอร่อยเอ้ยไม่ใช่มันตอบแบบนี้
มาส่งเลยมาส่งเลย
ของผมเองครับขอบคุณมากโอ้โหมาแล้ว
หั่นแบบเดอะแฟต
ยากยากจับกูยาก
ต้องใส่หูจะเพี้ยน
เฮ้อธิษฐานเลยเพื่อน โอเคโอเค ขอให้เป็นวันที่ดี
อีนี่ชักจะมีน้ำโหแล้วนะเฮ้ยอ้าวชน
จัดหนักจัดเต็ม ภัตตาคารโรงเรียนอร่อยใช้ได้